ช่วงเวลานี้เราขับรถมาจนถึงปัวครับ แล้วก็ลง เข้ามาในนี้ มันจะเป็นจุดที่มี จุดท่องเที่ยวครับ ชื่อว่าวังศิลาแลง จะเป็นแบบว่าโขดหินผ่านช่องร่องน้ำอะไรมานี่นะ ไหนๆเรามาแถวนี้แล้วก็แวะชมกันหน่อยครับ ซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตอนนี้กำลังหลงอยู่ <laughs> โหทางแม่งอย่างเขาวงกต เลี้ยวไปเลี้ยวมา ทะลุนู่นทะลุนู่นนะฮะ งงอยู่ฮะ นี่ฮะอ๋อพระธาตุไปทางนี้ฝายไปทางขวาเราไปพระธาตุก่อนเลยกัน พระธาตุศิลาแลงคือเป็นจุดนี้ก็ใกล้ๆกันจะมีอยู่สองสองจุดน่าสนใจฮะ เจอพระธาตุก่อนแล้วเดี๋ยวเราให้ไปวังศิลาแลง อันนี้ห้าร้อยเมตร โอ้โหเส้นทาง เคยมีคนมาไหมเนี่ย มันมันรกขนาดนี้ โอ้โห เข้าป่าดงพงไพร <laughs> น่าจะไม่มีรถเก๋งมาเลยครับแถวนี้ มีแต่โมอไซค์อย่างเดียวเลยล่ะ มาทำอะไรกัน ไหนว่าห้าร้อยเมตรเกินหรือยังเนี่ย เหมือนจะเลยแล้วนะห้าร้อยเมตร อ๋อนี่ครับทางเข้า ไปดูซะหน่อย เป็นยังไง อ๋อคงเข้าได้หลายทางอ่ะ เรามาทางแบบว่าทางลัดไง <laughs> โอ้เจอแล้วครับพระธาตุ โอ้ยสวยนะพระธาตุ สีขาวสวยงามเลยองค์เบิ่มเลย อุ้ยควรค่ากับการแวะจริงๆครับ และนี่ก็คือพระธาตุศิลาแลง ให้คุณได้มาสักการะตรงนี้เลย ไปกันครับกับจุดท่องเที่ยวจุดต่อมาของเราก็คือพระธาตุศิลาแลง ไปเดินวนรอบสัก หนึ่งรอบพอครับ สามรอบเดี๋ยวหมดแรงนะฮะ โอ้แต่งดงามเลยล่ะดู วี ไอ พี มากมายเลยแล้วตอนนี้มีผมอยู่คนเดียว เราไปไหนมาไหนก็ มีแต่เราคนเดียวฮะเสมอมา พอเราเที่ยววันธรรมดาใช่ไหมครับ ไม่มีใครมากวนใจอยู่แล้ว นี่ฮะเอ้ยทรงพระธาตุสวยนะเนี่ย เป็นเจดีย์ยอดใหญ่อยู่ตรงกลางครับแล้วก็มียอดแหลมๆเล็กๆเป็นยอดบริวารน่ะ อีก น่าจะสัก ห้าหกยอดฮะ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ พระธาตุสวยครับ คือทรงนี้เราไม่เคยเห็นนะทุกทีเห็นก็จะเป็นแบบ อันเดียวเดี่ยวๆใช่ไหมเดี่ยวๆอะไรเดี่ยวๆเดี่ยวๆ <laughs> อันนี้แบบนี่เลยหนึ่งอันใหญ่แล้วมีอันเล็กล้อมปั๊บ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  ทรงเฟี้ยวเลยครับ เดินเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วหนึ่งรอบพอ เพราะว่าเรามีจุดที่เราต้องไปครับก็คือวังศิลาแลง อันนี้จะเป็นแบบธรรมชาติแล้ว เป็นโขดหิน แล้วก็มีน้ำแบบไหลปาดเข้ามาฮะ ไปดูกันว่าวันนี้จะงดงามหรือไม่นะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยของแบบนี้ และนี่ฮะทางนี้ วังศิลาแลง ทางแบบลูกลังไปเลย มีความออฟโรดนะ <laughs> นิดนึง ถึงแล้วครับ วังศิลา ฝายแก้ง แก้งไหน ไปกัน วังศิลาโหเขามีชื่อแบบ วังนู้นวังนี้วังนั้นเต็มหมดเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าคำว่าวังนี่ความหมายคืออะไรเหมือนกันนะ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือตรงนี้มันเป็นฝายกั้นน้ำคุณเนี่ย ขึ้นมาบนฝาย มองไปทางโน้นก็เป็นแบบน้ำที่ไหลไปนู่นและ สิ่งที่เรามาตามหาคืออยู่ทางซ้ายมือฮะ อยู่ในบู๊ดูเลยฮะ น่าจะมองไม่เห็น เป็นหินเป็นแก่งที่เขาว่ากันแหละ ออกแรงเดินกันนิดนึงนะฮะ ทางมันแบบโอ้โห ชันเหมือนกันนะเนี่ย สมัยก่อนตอนเด็กๆนี่แบบว่าเดินเนี่ย ถึงไหนถึงกันนะฮะ เดี๋ยวนี้เริ่มแก่ตัว ถึงไหนนะฮะ ถึงที่จอดรถก็พอแล้วนะ ไม่ไปต่อแล้ว <laughs> เริ่มแบบว่าหมดสภาพ แต่พอดีแก่งนี้เหมือนกับว่าไม่ไกลมากประมาณร้อยเมตร เฮ้ยแต่ทางสวยว่ะ ป่าไม้สมบูรณ์ดีมาก มีผีเสื้อบินด้วย เอาแค่ผีเสื้อพอนะ อย่าเป็นผีกุ๊กกูไม่เอา นี่ครับชมข้างๆก่อน แอบชะง่อนดู เป็นหน้าผาหินขนาดใหญ่เลยอ่ะ เอ้ยมีความดึกดำบรรพ์ว่ะ คือเป็นอารมณ์คล้ายๆกับ หินที่มันโดนน้ำอะฮะ น้ำไหลกัดเซาะจนหินมันเป็นความเป็น เป็นเกลียวๆเป็นรูปทรงประหลาดๆนะเป็นคลื่นเลยเออคุณ หินเป็นคลื่นน่ะคือ แรงของน้ำเนี่ยมันทำให้หินมันกลายเป็น เป็นริ้วๆได้เลยอะ สวยดี มีความแปลก โอ้ข้างหน้านี่ถึงแล้วครับเฮ้ยโคตรงามเลยว่ะ มันเหมือนแบบว่าเหมือนต่างโลกเลยคุณ อารมณ์ไม่เหมือนโลกใบนี้ว้าว เฮ้ยเห็นแล้วประทับใจนะ ป้ายเตือนครับระวังลื่นนะฮะ เราย่อก่อนครับแล้วก็จับเชือก เราจะไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้น แล้วก็ระวังจมน้ำด้วย เออแต่เราไม่เล่นอยู่แล้วน้ำ เพราะเราไม่อยากเปียกไง แสดงว่าที่นี่เขาก็อนุญาตให้เล่นน้ำได้อ๋อโอเค แต่ก็ระวังจมแล้วกัน เพราะแถวนี้ไม่มีใครนะฮะ คุณจมก็ โชคดี บ๊ายบายเลย โอเคครับเรามาถึงแล้วจุดนี้ พาไปดูกันเลยกับ วังศิลาแลงฮะ โอ้โหไง มันเป็นแบบช่องเลยแล้วแล้วก็วับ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 ซึ่งมันให้คุณเดินได้แต่ผมว่าก็อย่าเดินเลย เสียวหล่นฮะแค่นี้ก็พอแล้ว มองแค่นี้ก็สวยแล้วไม่ต้องไปใกล้มาก หล่นไปแล้วคุณเอ้ยยุ่งเลย ไปครับจุดท่องเที่ยวต่อไปของเราใกล้ๆนี้อีกยี่สิบนาที เที่ยวแบบต่อเนื่องเลย ไปทางไหนวะ <laughs> ดูแมปก่อนนะฮะ เดี๋ยวหลง ปึ๊บออกมา แล้วก็ เออทางไหนเนี่ย ออกมาไปทางนี้ โอเคโอเค อ่ะรู้แล้ว ไม่ดูว่าหลงแน่นอนฮะ ดูเดี๋ยวคุณสามแยกอย่างงง <laughs> ดูแมปก่อนนะฮะ เดี๋ยวหลง ขี่ไปงงไป โอ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย อีกพักหนึ่งเลยครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์โอเคถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ตรงไปเรื่อยๆ ถึงแล้วครับจุดหมายของเราไม่ใช่เซเว่นนะฮะคือแวะเซเว่น กินน้ำกินท่าก่อนนะฮะให้มีความสดชื่นรื่นรมย์ แล้วเราก็จอดรถไว้หน้าเซเว่นเลยเพราะว่าจุดหมายของเราอยู่ตรงนี้ฮะ และก็น่าจะได้เวลาเข้าไปยังจุดท่องเที่ยวของไปของเรานะฮะคือ วัดศรีมงคล หรือเขาเรียกว่าบ้านก๋งนั่นเองฮะ วัดบ้านก๋ง คือความน่าสนใจของที่นี่ก็คืออะไรรู้ไหมครับ ผมกด Google Map ครับ แล้วมันมีรีวิวเนี่ยใน Google Map แบบว่า สามพัน กว่ารีวิวจะ สี่พัน อยู่แล้วอ่ะ คือแบบเฮ้ยทำไมคนรีวิวเยอะวะ ก็เลยแบบว่าต้องเด็ดแน่นอนนะฮะ ดังนั้นเราก็เลย ไปครับ เข้าไปชมกัน โอ้แล้วก็ไม่มีคนเลยคุณ <laughs> เป็นแบบ วี ไอ พี ครับวันนี้เราเที่ยว วี ไอ พี ตลอดฮะทริปนี้ของเรา โอ้ยภายในเขาสวยนะฮะ ยังกับสวนสาธารณะอะไรบางอย่าง อ่ะ ชมแวะไปหาตรงนี้ก่อน นี่เขาเรียกว่าควายเทียมเกวียน เผื่อเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักนะฮะ เด็กรุ่นผมก็เอาจริงก็แทบไม่เคยเห็นนะ และข้างหลังนี้ก็น่าจะเป็น พระธาตุหรือเปล่านะ น่าใช่ มีความแบบว่าวิจิตรพิสดารครับ เป็นศิลปะที่สวยเลยนะฮะ <laughs> โอ้แวะ แวะมานี่รู้สึกว่าคุ้มค่าถูกต้องแล้วที่เราแวะมา สวยเลย ผลงานศิลปะภายในนี้ครับแบบ แจ๋วเลยฮะ นี่พามาดูตัวนี้ก่อน อันนี้เขาเรียกว่าตัวเหลานะฮะ เหลานี่จะอยู่ตรง แบบว่า ทางเข้าวัดนะฮะ นี่เลย สวยงามนะ แล้วก็ประตูวัด ลายเขาแบบ ลายอย่างหนา เออ เป็นวัดที่สวยนะ อุ๊ย ในพระอุโบสถมันมีการสวดอะไรบางอย่างครับ โอ้ เขาให้พรนั่นเองฮะ เป็นการให้พรแบบภาษาทางเหนือนะฮะ โอ้ และนี่ก็คือพระประธานฮะ พระประธานของพระอุโบสถอันนี้ ว้าว สวยเลยนะฮะ ผมพาคุณมาดูสิ่งนี้ครับ นี่คือ พระทันใจนะฮะ ที่ถูกแปะทอง ทองคำเปลวฮะ แปะหนาจนแบบว่ารูปทรงเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ <laughs> แปะหนามาก กลมเลยฮะ พาไปดู จิตรกรรมฝาผนังกันหน่อยนึงนะ นี่ อันนี้ เป็นเรื่องราวแบบประมาณ น้ำท่วมฮะ เห็นไหมครับ เออ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย จิตรกรรมฝาผนังแบบนี้ เฟี้ยวดี น้ำท่วม โอ้โห คนขึ้นเรือ พระยังต้องปีนหนีขึ้นไปอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห เออ เป็นลวดลายที่แปลกครับ เดินต่อกันมาด้านนอก มี องค์พระอยู่ตรงนี้ครับ แล้วคุณ รู้สึกอะไรไหมฮะ ถึงศิลปะของวัดนี้ อ่ามีความแบบว่านิดนึงใช่ไหมมีความแปลกๆนะ เฉพาะถิ่นนะฮะ ผมว่าวัดนี้เป็นวัดของพม่ารามันนะฮะ ในยุคหนึ่งที่เขามาครองดินแดนแถวนี้เลยล่ะ เดินออกมา ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะฮะ <laughs> เราเข้าด้านหลัง ข้างหน้าก็จะเจอกับ พญานาค นี่มาเริ่มเลย โอ้โห สวยว่ะคุณ ดีเลย ตัวเลื้อยๆขดเป็นวงกลมนะหนึ่งรอบปั๊บแล้วก็ ชูขึ้นมา ก็สมควรแล้วครับที่คนรีวิวกันแบบว่า สามพัน กับ สี่พัน วิวนะฮะใน Google Map สวยจริง ข้างๆกันก็จะมีอาคารอีกอันหนึ่งฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกโบสถ์หรือเปล่า เออ เป็นโบสถ์สไตล์นี้กับโบสถ์สไตล์นู้นนะฮะ สองสไตล์เลยไปผมว่าอันนี้พม่าเลยชัดจัดเลย โหภายในนี้เงียบมากเลยนะฮะไม่มีใครเลยสักคนเดียว มีผมอยู่คนเดียวครับ โหแน่นอนฮะทรงนี้ นี่เลยครับ เป็นวัดพม่าแน่ๆฮะแต่สมัยนู้นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นอังวะฮะ สวยนะเนี่ย พามาดูอีกหนึ่งไฮไลท์และเหตุผลสำคัญที่ทำให้ที่นี่ได้รับ วิวกว่า สี่พัน วิวนะฮะก็คือนี่เลย <laughs> ทางเดินแบบนี้แหละครับ เดินเล่นกันไปครับ ชมนานะ แล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินกันโอ้โหนี่ฮะ ผมรู้แล้วเหตุผล แน่นอน ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการมาเที่ยวชมนะฮะ ที่นี่นะฮะ วัดก็สวยนะฮะ วิวด้านหลังที่เป็นแบบว่าจุดเดินเล่นชมนาก็งดงามนะฮะ กาแฟก็น่าจะอร่อยแต่ว่าเราไม่ได้กินเพราะว่าเรากินไปเยอะแล้วครับวันนี้ <laughs> ถ้ากินอีก มาจากนอนกันแล้วไปครับ น่าจะได้เวลาในการกลับแล้วกลับไปยังเมืองน่านฮะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆผมตีไปสักสองชั่วโมงอะผมขับชิวๆ แล้วก็เผื่ออาจจะเจออะไรบางอย่างไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่ฮะอาจจะได้แวะกัน ไปเจอกันเลยที่นู่นเมืองน่าน และตอนนี้ครับเรามาถึงโรงแรมของเราแล้วในคืนนี้ โรงแรมน้ำทองน่านฮะ ตอนแรกก็ว่าจะแวะสักที่หนึ่งแต่ปรากฏว่า <laughs> ไม่แวะแล้วครับเจอฝนไว้คุณฝนแม่งกำลังตั้งเขา มายังตัวเมืองเลย ระหว่างทางก็โดนฝนไปรอบหนึ่งเหมือนกัน ฉ่ำเลยตอนนี้ เลยเข้าโรงแรมแล้วไม่ไหวแล้วหมดสภาพ
My question is, what are the doubts? Actually, I have some here who
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เช็คอินอย่างง่ายดายนะฮะ น้องเขาแนะนำดีมากๆเลยนะฮะ คือถ้าไม่แนะนำเนี่ยหลงนะฮะ เพราะว่าที่นี่โคตรใหญ่ เราบอกว่าเราต้องเดินผ่านตึก A ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ผ่านสระว่ายน้ำแล้วก็ไปที่ตึก B ขึ้นชั้นสองแล้วก็เลี้ยวขวา โอ้โหแปลว่า เยอะไปหมดฮะ และนี่ก็คือสระว่ายน้ำของที่นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาว่ายน้ำนี่ ส่วนด้านนี้ครับ ขวามือเป็นโซนอาหารเช้า ซึ่ง เราได้ทำการซื้อคูปองไปแล้วครับ หนึ่งร้อย บาทเองนะ คุณก็จะซัด American breakfast ได้เลยเต็มที่ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่า American breakfast ของเขานี่จะ น่ากินขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ไปห้องพักเราก่อนดีกว่า ขึ้นมาแล้วตึก B แล้วก็เลี้ยวขวา ห้องน่าจะเป็นห้องนี้แหละ สองศูนย์เจ็ดใช่ไหม แตะแล้ว โอเค ไปดูพร้อมๆกันเลย ห้องก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ โดยการเราต้องเสียบบัตรก่อนนะ แฟบเขาให้ ไฟจงเปิดเดี๋ยวนี้ อืม ไฟสลัวมากเลย ไฟเมนอยู่ไหนเนาะไฟใหญ่อะ ตรงนี้ละมั้งครับ ภาพเขาให้ ตรงนี้ไหมครับ ปาบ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 โอเค และนี่ก็คือที่พักของผมในคืนนี้ฮะ ที่โรงแรม น้ำทองน่านนะฮะ เอ้ย ดูดีนะเนี่ย ห้องก็ราคา หกร้อย มีทอนนะผม มัน ห้าร้อย หน่อยๆอ่ะ Facility ดีมาก ดีไซน์ของห้องแจ๋วเลยมีแอร์นะฮะ ทีวีตู้เย็นพร้อม ห้องอาบน้ำหน่อยนะอ่ะโอเค และนี่คือห้องอาบน้ำของเราครับ เปิดเข้าไป เป็นแบบ นี่เลย ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับที่พักของผมในคืนนี้ แล้วก็ คลิปนี้ด้วยนะ วันที่สองของการเดินทางของเราในจังหวัดน่าน อ๋อเรียบร้อยครับ ไปพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ นอนก่อนแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว หมดสภาพ